ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนไม่ระหาง มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ข้างงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมบินดมกลิ่นบัว ซ่อนตัวรำพันฝัน ใฝ่ เหมือนดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไป ลมรักหรือไทยรำคอง ปองจะเด็ดบัวบาน ครวญคิดนานวันเจ้าของ ใจไม้ดึงโน้มโลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองปทุม เอื้อมมือไม้ดึงเด็ดดอกบาน ก็เกรงสะท้านถึงการดอกตูม แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิ จะเด็ดดอกตูมก็นึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยคอยคอยทวน บัวหอมชวนอกสะท้าน
โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เสียงนะครับที่ ชัดเด่นนะครับหวานฉ่ำก้องกังวานพลังนั้นมาเต็มเลยทั้งกลางเสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็ sub bass นะครับ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือ นะครับ เป็นรายละเอียดเสียงที่มีความไพเราะนะครับ น่าฟังมาก sub bass นะครับ สร้างความถี่ต่ำนะครับ พื้นเนี่ยสะเทือนเลยนะครับ ตามเสียงเบสยืนข้างรถเนี่ยนะครับ รับรู้ถึงแรงปะทะเลยนะครับว่า นะครับ เสียงนั้นมีความรุนแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคันนี้กันนะครับว่า นะครับว่าเป็นชุดไหนนะครับ คันนี้ก็เป็นอ่ารถ vigo นะครับ เป็น vigo สี่ประตู ก็ จะเป็นชุด นะครับ ชุดนี้ นะครับ จะเป็น sub bass สิบสอง นิ้ว exad Limited Edition แปด นิ้ว orion หกจุดห้า นิ้ว orion นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ตัวนี้เป็น sub bass นะครับ เราได้เป็นเสียงกลาง orion คู่หน้า คู่หลังเป็น หกจุดห้า นิ้ว เสียงแหลมเป็นของ Ground Zero pre เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ Power Amp จี ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มี capa Maxwell Bluetooth Ks Sound จอ Android Lenovo รุ่นใหญ่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท นะครับ อันนี้เป็นตู้ที่บางๆนะครับ หลังเบาะ นะครับเบาะยังมีองศาที่นั่งสบายนะครับ เพราะว่าแอมนี่วางใต้เบาะทั้งสองตัว ลำโพงก็ยึด ในตำแหน่งนะครับ ประตูทั้งหมดเลย แล้วก็เสียงแหลม นะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้ จะเห็นว่าคันนี้เคยทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแนวที่ ที่เจาะมาแล้ว คันนี้เคยทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ จากที่อื่นนะครับ แล้วก็ ลูกค้าฟังนี้ไม่ชอบนะครับ แล้วก็รื้อออกทั้งชุดเลย นะครับ วันนี้ติดตั้งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ หันมาเล่นแบรนด์แท้ๆ แบรนด์ดีๆ นะครับ แล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าแอมวางใต้เบาะนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ จอ Android นะครับ Lenovo ใครที่กำลังมองหาจอ Android คุณภาพสูง นะครับ ที่เป็นแบรนด์แท้ๆนะครับ ที่ไม่ใช่จอ No Name หรือจอเกรดต่ำเนี่ย นะครับ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการใช้จอ Android นะครับ ที่มีมีความแบบ โอ้โหมันอืดมาก มันช้ามาก มันแบบโอ้โหมันน่าเบื่อมากในการเล่นแล้วรู้สึกว่าโอ้โห กว่าที่เราจะ ออกรถ เดินทางไปได้เนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยมากนะครับ มันรู้สึกแบบ มันต้องมาตั้งค่าจอเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันน่าเบื่อมาก นะครับ แล้วก็เล่นเล่นไปเนี่ยบางทีก็มีปัญหารวน แล้วหน้าจอเนี่ยมีความแยงตากลางวันก็ไม่ชัด นะครับ การสะท้อนแสงก็ไม่ดี การเก็บแสงก็ไม่ดี กลางคืนแบบยิ่งจ้าแสบตาเลย Lenovo จอนะครับ เป็นคุณภาพสูงนะครับ เป็น คิว แอล อี ดี เป็นเหมือนจอ อ่าคุณภาพสูงนะครับ ที่เป็นจอชนิดเดียวกับในทีวีบ้านนะครับ ในสมัยใหม่ๆเลย นะครับ เวลาที่เราดู กลางวันเนี่ยนะครับ มันจะมีการตัดแสงดีมาก เราจะดูแบบทุกๆมุมเนี่ย เราก็ดูได้นะครับ แม้กระทั่งว่าเนี่ยครับ มีแสงเยอะๆ แล้วมีแสงสะท้อนหน้าจอเยอะๆ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ยังคง เห็นภาพ ที่มีความชัดเจน แล้วกลางคืนเวลาที่เราเปิดไฟหรี่นะครับ เนี่ยครับ เปิดไฟหรี่ ปึ้งนะครับ จอมันก็ drop แสงให้เรา อันนี้ปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่นะครับ จอ มันก็ soft แสงให้เรา ให้เรารู้สึกว่าขับกลางคืนเนี่ยสบายสบายแสงมากขึ้น ทีนี้ก็จะไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับในการใช้งาน แล้วยิ่งเวลาที่เรากำลังขับรถนะครับ สามารถที่จะ off หน้าจอแบบนี้ได้เลย แล้วก็ฟังเพลงต่อไปได้นะครับ ครับ ก็เป็นจอตัวนี้เป็นราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถ้าท่านกำลังมองหาจอ Android คุณภาพสูงๆ ผมแนะนำเลยครับ จอ Android ที่ขายดีที่สุดในโลกแหละครับ ของ Lenovo แบรนด์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ Android หรือว่า อ่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ขายดีที่สุดในโลกเหมือนกันสำหรับแบรนด์ Lenovo นะครับ เทียบชั้นกับทุกๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกเนี่ย Lenovo ขายดีที่สุด นะครับ โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ กับสินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลกในหลากหลายแบรนด์ชั้นนำเนี่ยนะครับ อยู่ที่สำนักนี้หมดแล้ว Ks Sound ทั้งชลบุรีและกาญจนบุรีนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ